สวัสดีครับ ผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ก็เดือนนี้นะบอกเลยว่าซื้อกระบะเข้าเยอะมากๆนะครับ จะเป็นแคปเตี้ยแคปสูง สี่ ประตูเนี่ยโอ้โหวันนี้ หามาแบบ เกือบทุกวันเลยซื้อเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ได้มาจากโคราชนะครับ เป็นกระบะแคปรีโวเป็นตัวหน้าเก่านะหน้าล็อกโคคันนี้เนี่ยเป็นปีผลิตนะครับ สองพันสิบเก้า นะ แต่ว่าจดใช้งานปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว E Z Edition นะครับ สวยมากคันนี้สภาพนางฟ้าเลยสำหรับคันนี้เนี่ยนำเข้ามาก็คือให้ดูรถสดๆเลยนะครับ ก่อนปรับสภาพว่าเป็นยังไงมีจุดไหนที่เราต้องเอาไปทำไปเก็บบ้างนะครับ มันจะมีตัวแต้มสีเหลืองตรงนี้ที่เราจะ mark ไว้นะครับ หรือเขา mark มาให้ตั้งแต่แรกเนี่ยว่ามันจะเป็นรอยตำหนินิดหน่อยนะจะเป็นพวกรอยหินกระเทาะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะให้ทุกคนดูเลยว่าสภาพก่อนปรับโฉมเนี่ยเป็นยังไงมีจุดไหนกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวโฉมนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวนี้เป็นตัวโฉมหน้าเก่านะครับรถปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานปี สองพันยี่สิบ นะครับหรือว่าเป็นตัวโฉมหน้าล็อกโคนี่เอง ส่วนสภาพกระจังหน้านะครับ ชิ้นงานดำเงาโครเมียม พวกชิ้นงานด้านหน้าต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแตกหักหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ สภาพของเดิมโรงงานสวยหมดทุกชิ้น เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนไฟหน้าคันนี้นะครับโคมใสไม่มีแตกลายงานแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวไฟเป็นฮาโลเจนปกติ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ เรายังไม่ได้ทำสีนะมันจะมีพวกรอยถลอกพวกอะไรรอยกระเทาะบ้าง พวกหินสะเก็ดอะไรพวกนี้ครับ ก็รถผ่านการใช้งานเนาะก็จะมีบ้างปกติเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงในส่วนของตัวล้อเป็นล้อกระทะขอบ สิบหก ของเดิมโรงงานนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าน่าจะต้องเปลี่ยนแหละนะไม่เป็นไร ยางปี ยี่สิบสามนะผมคันนี้ผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วเป็นปี สองพันยี่สิบห้า เลยยางใหม่สี่เส้นในส่วนของตัวสีด้านข้าง insert ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ สภาพสวยนะครับ สวยทั้งคันคันนี้ นะตัวชิ้นงานโครเมียมตรงนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัวให้นะครับโลโก้ Hilux ตรงนี้ก็ยังอยู่ นะมือจับก็เป็นโครเมียมนะครับไม่ได้มีตำหนิหรือว่าต้องเก็บอะไร คิ้วกันสาดไม่ได้มีมาให้นะครับปกติอยู่แล้วอ่ะนะครับมาดูตรงโครงสร้างประตูนิดนึงในส่วนของประตูคันนี้นะครับทั้งคันเอาไม่ใช่ประตูแล้วกันเอาแบบทั้งคันเลยฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายประตูสี่บานไม่มีการถอดแน่นอนนะครับน็อตเดิมๆประตูซีลแข็งๆแบบนี้ของเดิมแน่นอนนะครับ เข้ามาดูตรงรอยเม็ดอาร์ตหน่อยนะครับเรียงสวยแบบนี้นะครับรถไม่มีการตัดต่อไม่มีการดัดแปลงมาแน่นอน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันให้เลย ถ้าพบเจอผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนไม่ต้องห่วง เพราะว่าก่อนเราจะส่งมอบรถให้ลูกค้าทุกคันเนี่ยเราก็จะมีการเขาเรียกอะไรมอบใบ report นะครับหรือว่าเป็นใบตรวจสภาพรถให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับ สภาพแคปเปิดได้ สวยๆแบบนี้ สติ๊กเกอร์ Z Edition นะครับ ยังอยู่ครบนะ แล้วก็นี่โคมไฟท้ายนะครับ สวยๆแบบนี้ ใส่กิ๊บสองข้างเลย โลโก้ Toyota Hilux Revo Hilux E ตรงนี้นะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิม สวยๆนะ เออ แล้วก็ด้านท้ายสองตัวนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ท้าย สอง จุดนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงกระบะ กระบะไลเนอร์ท้ายอันนี้เราก็จะให้ดูสภาพสดๆเลยนะครับ ก็มีการใช้งานมาบ้างปกติ แต่ว่าไม่ได้มีแบบมันไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็จะมีรอยฝุ่นรอยอะไรพวกนี้เปื้อนบ้างนะครับ ก็จะเป็นของเดิมโรงงานเนี่ยแหละ ฝาท้ายไม่มีการถอดนะครับ คันนี้พวกยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ แชสซีช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ แชสซีไม่มีสนิม รถไม่เคยผ่านน้ำท่วมอุทกภัยแน่นอน รับประกันเนาะ ในส่วนของตัวด้านรอบนอกเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า คันนี้สภาพเป็นยังไง อ่ะ ภายในโอ้ย สภาพก็จะแบบมีเปื้อนๆหน่อยนะครับ โอเคสำหรับภายในคันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นตัวเบาะหรือว่าตัวที่เท้าแขนอาจจะเป็นผ้าอยู่ยังไม่ใช่หนังนะครับ แต่ก็ออปชั่นของเดิมโรงงานอยู่แล้ว เราไม่ได้มีเปลี่ยนหรืออะไรมาให้นะครับ รวมถึงเจ้าของเก่าเองเขาก็ใช้แบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ เป็น multifunction ด้วย ก็สามารถรับสายวางสายได้ เพิ่มเสียงลดเสียง มีสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ สภาพหนังก็ยังดีอยู่ ใช้งานได้ยาวๆเลย กุญแจคันนี้เป็นกุญแจบิดอยู่ ยังไม่ใช่ push start นะครับนะ แล้วก็ตัวแอร์ก็เป็นแอร์ปกติ ตัวจอคันนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ หนึ่ง ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นพวกวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม อะไรก็ได้ปกติเลย จะเป็นจอ ซี ดี แบบนี้นะครับ ที่วางของตรงนี้มีให้นะครับ แล้วก็ Eco Mode Power Mode สามารถปรับได้เป็นเบรกมือปกติ ใส่แก้วได้หนึ่งแก้ว แล้วก็ที่เก็บของก็ใส่ของได้ประมาณนึงนะครับ อ่ะ เรามาดูสภาพผ้าหลังคากันต่อนะครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมนะครับ ไม่ได้มียัน ไม่มีลงยัน หรือว่าไม่มีรอยคราบสกปรกอะไรทั้งนั้น อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ ไฟส่องสว่างนะยังเปิดติดเหมือนเดิมนี่ผมปรับเป็นออโต้ให้ ด้านหน้าเปิดติด ช่องเก็บแว่นมีให้นะครับ ฝั่งนี้ไฟแต่งกระจกแต่งรถมีให้ แต่ว่าไม่ได้มีไฟในตัวนะครับในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการต่อสายไว้เสียบกล้องหน้ารถมาให้นะครับนะก็จะมาตรงนี้ใครที่มีกล้องหน้ารถก็สามารถติดเพิ่มได้ หรือถ้าพี่ๆลูกค้าคนไหนนะครับ อยากขอให้เราติดให้เนี่ยทักเข้ามาได้นะครับ ถ้าสนใจคันนี้จริงๆนะสายเดินให้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ซื้อกล้องมาติดเพิ่มแค่นั้นเองโอเคเอาเป็นว่าคันนี้ก็ประมาณนี้แหละภายนอกภายในเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องและสรุปราคาและโปรโมชั่นให้ฟังอีกทีนึงครับไปโอเคมาเดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อนิดนึงนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร สองพันสี่ร้อย ซีซี อันนี้เรายังไม่ได้มีการเอาไป service หรือว่าเช็คอะไรเลยนะเดิมๆแบบนี้ผ่านการใช้งานมามีเลอะมีอะไรบ้างตามปกติแต่อยากให้เน้นเรื่องสภาพก่อนนะครับเราปรับสภาพมาแล้วแน่นอนว่ามันมีการล้างมีการเช็ดอะไรมาเนี่ยสภาพมันจะดูใหม่ แต่อันนี้เป็นสภาพเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนดูไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับสวยๆแบบนี้ผมถ่ายเสร็จเนี่ยแล้วผมต้องเอาไปเช็คให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกรองอากาศเครื่องยนต์แบตเตอรี่อย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นพวก เอ บี เอส อะไรสักอย่างอ่ะเราไปเช็คให้หมดเลยนะครับถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยเราก็จะมีการเช็คพวก ระบบขับเคลื่อนระบบไฟแล้วก็พวกระบบภายในต่างๆเนี่ยผมจะเช็คให้อีกรอบหนึ่งพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วก็ service ตั้งแต่รถเข้ามาเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบนะครับอ่ะเราเข้ามาดูโครงสร้างกันนิดหนึ่งตัวแก้มซ้ายขวาคันหน้านะครับของเดิมหมด รถไม่มีการถอดไม่มีการอะไรแน่นอนนะครับสภาพสวยๆฝากระโปรงหน้าไม่ถอดนะครับฝากระโปรงเดิมปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับแล้วก็แผ่นเพจนะครับยังอยู่ครบ นะสภาพสวยๆแบบนี้ก็รับประกันนะครับว่าคันนี้ของเดิมโรงงานทุกจุดแน่นอนไม่มีถอดไม่มีอะไรสภาพสวยห้าดาวแน่นอนนะครับและราคาคันนี้นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จะผ่อนตกอยู่ประมาณตีให้คร่าวๆและการเฉลี่ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดใครที่สนใจนะครับกำลังหา REVO Cab โฉมนี้หรืออยากได้โฉมใหม่ผมก็มีนะครับยังไงก็ลองติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างทักเข้ามาก่อนได้หรือว่าจะจิ้มที่หน้าโปรไฟล์นะครับทักแพลตฟอร์มอื่นมาได้เช่นกันอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนนะครับหรือว่าอยากให้ทำรถคันไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย